สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำราดหน้าหมูนุ่มนะคะ สูตรนี้ทำออกมารสชาติอร่อยกลมกล่อมเหมือนนั่งกินที่ร้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาหมักหมูกันก่อนนะคะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือเนื้อหมูค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นส่วนสันนอกนะคะ หรือใครจะใช้เป็นส่วนสันใน สะโพกหรือว่าสันคอก็ได้ค่ะ ตามความชอบได้เลยนะคะ ได้มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นหั่นเป็นชิ้นบาง หนาสักประมาณ 2 มิลค่ะ นี่แม่ซีหั่นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตามมาด้วยแป้งมัน ตัวนี้จะทำให้หมูมีความนุ่มขึ้นค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น น้ำมันงาเพิ่มความหอม ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชได้ค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว สุดท้ายไข่ไก่1ฟองค่ะ ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้ละลายเข้ากันดีค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็นวดให้เข้ากันนะคะ ให้เครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าเนื้อหมูเลยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ให้นวดจนกระทั่งเครื่องปรุงแห้งแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ จากนั้นนำฟิล์มถนอมอาหารมาแรปแล้วก็แช่ตู้เย็นอย่างน้อย 2 ชั่วโมงค่ะ ถ้าใครอยากให้หมูนุ่มมากกว่าเดิม ให้เติมเบกกิ้งโซดาไปสักประมาณเศษ1/4ช้อนชานะคะ จะช่วยทำให้หมูนุ่มขึ้นค่ะ ในระหว่างที่หมักหมูเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเส้นกันค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นเส้นใหญ่นะคะ ได้มาก็ยีให้กระจายค่ะ ไม่ให้เขาติดกันนะคะ เนี่ยแม่ซีก็ยีไว้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะง่วนเชียง รสชาติจะหวานอร่อยไม่ขมค่ะ ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟแรง เราจะนำเส้นใหญ่ที่คลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำเนี่ยมาผัดเพื่อไล่น้ำมันค่ะ ถ้าใครมีกระทะเหล็กสามารถใช้ได้นะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มความหอมให้กับเส้นของเราด้วยค่ะ พอกระทะร้อนเราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เราจะผัดเส้นโดยใช้ไฟแรงแบบนี้จนกระทั่งเส้นเริ่มแห้งแล้วก็มีความเกรียมนิดๆค่ะ เราก็จะได้เส้นใหญ่ผัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เทคนิคสำคัญในการผัด 1 จะต้องใช้ไฟแรง 2 ไม่ต้องผัดให้นานมาก แค่ให้โดนความร้อนให้ทั่วถึง อาจจะให้ผิวเกรียมเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราผัดนานจนเกินไปเนี่ย เส้นจะนิ่มแล้วก็จับตัวเป็นก้อนได้ค่ะ
มาดูผักกันบ้างค่ะ วันนี้แม่ซีจะใช้เป็นผักคะน้านะคะ วิธีการหั่น ก็หั่นแบบนี้เลย ส่วนก้านที่แข็งๆเราก็ทำการปอกเปลือกออก ให้เหลือแต่แกนด้านในที่นุ่มและกรอบค่ะ แล้วก็หั่น
นำคะน้าที่หั่นไว้มาลวกในน้ำเดือดจัดให้พอสุกค่ะ แต่ก่อนที่จะนำคะน้าลงไปแม่ซีจะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืชเนี่ยจะไปเคลือบตัวคะน้าให้มีความเงางามมากขึ้นค่ะ ใส่คะน้าลงไปเลย ใช้ไฟกลางค่อนแรงนะคะ แล้วก็ลวกให้แค่พอสุก อย่าลวกให้นานเกินไปค่ะ แป๊บเดียวก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ตักไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ เพื่อให้ผักเนี่ยมีความกรอบมากขึ้นนะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำแป้งราดหน้ากันค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวที่ทำให้ราดหน้าของเรามีความข้นขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า แป้งท้าว คุณสมบัติของแป้งท้าวจะทำให้น้ำราดหน้ามีความข้นใสและไม่คืนตัวค่ะ แต่ถ้าใครหาไม่ได้จริงๆ สามารถใช้แป้งมันแทนได้นะคะ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานของง่วนเชียงตัวเดิม แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลปี๊บค่ะ
วิธีทำก็ใส่ส่วนผสมทุกตัวลงไปในน้ำเปล่าแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
ตอนนี้เราก็เตรียมส่วนผสมต่างๆครบแล้ว พร้อมที่จะทำน้ำราดหน้าแล้วค่ะ ก็จะมีหมูหมักที่แช่ตู้เย็นเอาไว้ น้ำแป้ง คะน้าลวกสุกพักให้สะเด็ดน้ำ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีไข่ไก่2ฟอง เบอร์อะไรก็ได้นะคะ กระเทียมจีนสับละเอียด เต้าเจี้ยว น้ำตาลทรายขาว ซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ มาเริ่มทำโดยการตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลาง จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไป 2,000 ml ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องใส่ให้หมดนะคะ เหลือไว้นิดนึงไว้ตีกับไข่แล้วก็เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ค่ะ ความจริงถ้าใครมีน้ำซุปให้ใส่น้ำซุปนะคะ รสชาติที่ออกมาเนี่ยจะกลมกล่อมมากกว่าค่ะ แต่แม่ซีไม่มีก็ใช้น้ำเปล่า แล้วก็ใช้ตัวช่วยตัวนี้ค่ะ คนอก้อนนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 1-2 ก้อนได้เลยค่ะ แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะ นี่คือน้ำเปล่าที่เราแบ่งไว้นะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ พริกไทยป่น เต้าเจี้ยว ส่วนน้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วขาวยังไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะชิมรสก่อน ถ้าเกิดว่าขาดหวานขาดเค็ม ค่อยใส่ตามทีหลังได้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอน้ำซุปเดือดพล่านแบบนี้เราก็จะใส่หมูหมักลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้กระจายนะคะ พอน้ำเริ่มจะเดือดอีกรอบเราก็ใส่ไข่ที่ตีเอาไว้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอจนกระทั่งส่วนผสมเดือดพล่านค่ะ ตอนนี้น้ำซุปของเราก็เดือดพล่านแล้วค่ะ ให้ดูความข้นนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานมากๆ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำแป้งค่ะ ก่อนใส่นะคะ ให้คนก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาเราวางไว้นานๆเนี่ย แป้งจะมีการนอนก้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทลงไปค่ะ มือนึงก็คนไปด้วยนะคะ พอคนมาได้สักพักน้ำซุปของเราก็ข้นขึ้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใครอยากได้ข้นมากกว่านี้ก็ใส่แป้งเพิ่มได้นะ เบาแก๊สลงค่ะ จากนั้นก็ชิมรสได้เลย ความหวานสำหรับแม่ซีนี้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าความเค็มเนี่ยขาดอีกนิดนึง ก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะสรุปให้อีกทีนึงค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ พอชิมได้รสชาติที่ถูกใจแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ สำหรับคะน้าลวกสุกถ้าใครต้องการใส่ไปในขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะใส่ปุ๊บคนให้เข้ากันทิ้งไว้สักแป๊บเดียวค่ะก็ปิดแก๊สได้เลยแต่แม่ซีจะไม่ใส่นะคะค่อยใส่ไปในจานตอนจัดเสิร์ฟค่ะคะน้าของเราจะได้เขียวแล้วก็กรอบดีค่ะ จัดเสิร์ฟด้วยการใส่เส้นลงไปค่ะ ใส่คะน้าลงไปตามชอบ ตักน้ำราดลงไปเลยค่ะ น่าทานมาก โรยพริกไทยลงไปนิดหน่อย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาลองชิมกันเลยนะคะ ดูหมูค่ะ เด้งๆน่าทานมาก รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชิมแล้วรู้สึกว่าอ่อนไปเนี่ย ก็สามารถใส่เครื่องปรุงได้นะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา น้ำส้ม พริกป่นค่ะ เนื้อหมูหมักของเราก็นุ่มเด้งนะคะ แม่ซีแนะนำเลยค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาไปประมาณเศษ1/4ช้อนชานะคะ อร่อยมากๆ ส่วนผัก กรอบมาก ลองไปทำกันดูนะคะ แม่ซีการันตีค่ะว่าอร่อยเหาะผ่านแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ